สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สัปดาห์แรกของการแข่งขัน เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบเจ็ด ฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและ เอส เอ็ม เอ็ม Sport นะครับ ได้รวบรวมผู้เล่นยอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งของประเภททีมหญิง มาให้ได้ติดตามกันเช่นเคยนะครับ หัวเสายอดเยี่ยมคนแรกนะครับ ออนอุมาสิทธิลักษณ์จาก Diamond Food ไฟเชฟสปอร์ตคลับ กัปตันทีมจอมเก๋าถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองนะครับ ให้เล่นในช่วงเซตที่สาม แต่สามารถลงมาและเปลี่ยนเกมได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วยทีมทั้งเกมรับและเกมรุก จนพาต้นสังกัดประประเดิมชัยชนะต่อนครราชสีมาคิวมินซีวีซี สามต่อหนึ่ง เซต ในนัดเปิดสนามนะครับ หัวเสายอดเยี่ยมคนที่สองได้แก่อัมพาสนสุรัตน์จากนครนนท์ ดาวรุ่งดวงใหม่ของไก่ฟ้ามหาการที่ขึ้นมาเล่นในไทยแลนด์ลีกเป็นฤดูกาลแรก ได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีม รวมไปถึงยังทำผลงานได้ดี โดยเฉพาะเกมรุกที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ก่อนที่จะพาทีมประเดิมชัยเอาชนะเกษตรศาสตร์ วี ซี ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต บอลเร็วยอดเยี่ยมนะครับ คนแรกได้แก่ปลื้มจิตถินขาวจากสุพรีมชลบุรีอีเทค กัปตันหน่องยังเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ยังฟอร์มร้อนแรงและโดดเด่นอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่ลงสนามแม้ซีซั่นนี้จะอายุ สามสิบแปด ปี แต่ยังทำผลงานให้กับโลมาสีชมพูได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีมเก็บชัยชนะต่อแบ็คพาวเวอร์ วี ซี สามต่อศูนย์ เซต พร้อมกับนำจ่าฝูงในสัปดาห์แรก บอลเร็วยอดเยี่ยมคนที่สองได้แก่ทิชากรบุญเลิศจากนครนนท์ บอลเร็วดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปี ช่วยทีมไก่ฟ้ามหาการทำผลงานในเกมประเดิมชัยได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและเกมบล็อก จนสามารถเอาชนะเกษตรศาสตร์ วี ซี ไปได้ สาม เซตรวด เซตยอดเยี่ยมได้แก่โสรยาพรมล่าจากสุพรีมชลบุรีอีเทค มือเซตตัวเก่งของโลมาสีชมพู ยังเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดี และยังคงรักษามาตรฐานการเล่นได้อย่างสม่ำเสมอ ก่อนที่จะพาต้นสังกัดเอาชนะ แบ็คพาวเวอร์ วี ซี ไปได้ สาม เซตรวด บีหลังยอดเยี่ยมได้แก่พัทยาจวงจันทร์จากขอนแก่นสตาร์ วี ซี ดาวตบทีมชาติไทยย้ายกลับมาเล่นให้กับทีมในบ้านเกิดเป็นครั้งแรก และกลายเป็นผู้เล่นตัวหลักที่ทำหน้าที่ได้ดีในเกมรุก ก่อนที่จะพาทีมประเดิมสนามเอาชนะโปรเฟก อาร์ เอส ยู วี ซี ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ตัวรับอิสระได้แก่ปิยนุชแป้นน้อยจากสุพรีมชลบุรีอีเทค แนวรับทีมชาติไทยกลับมามีชื่อลงเล่นในไทยแลนด์ลีกอีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายไปนานก่อนจะช่วยทีมเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยม และสามารถพาทีมคว้าชัยชนะได้แบบไม่เสียเซตต่อ แบ็คพาวเวอร์ วี ซี รวมไปถึงยังเสียแต้มน้อยที่สุดจนขึ้นนำจ่าฝูงในสัปดาห์แรก ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมได้แก่กิติคุณศรีอุทวงศ์จากไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ กุนซือป้ายแดงที่เข้ามารับงานคุมทีมเป็นซีซั่นแรก ประเดิมสนามในเกมใหญ่ ก่อนที่จะนำต้นสังกัดทำผลงานได้อย่างสวยงาม ด้วยการคว้าชัยต่อคู่ปรับอย่างนครราชสีมาคิวมินซีวีซีไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต และผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับ ได้แก่ศศิภาพรจันทวิสูตรจากไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ หัวเสาตัวเก่งของไดมอนด์ฟู้ดรับบทบาทเป็นกำลังหลักของทีม ทั้งในเรื่องเกมรับรวมไปถึงเกมรุก และยังทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม รวมถึงพาทีมประเดิมสนามได้อย่างสวยงาม ด้วยการเอาชนะนครราชสีมาคิวมินซีวีซี สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ อันนี้ก็ เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์แรกของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ที่เรานำมาฝากทุกคนให้ติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยและวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ